ก็สวัสดีนะครับมาพบกับหมากกองโจรอีกครั้งนะครับ อาจารย์เขาเก่งมากนะครับ ก็คะแนนจริงๆแล้ว 2,006 นะครับ พอมาดูย้อนหลังนี่คะแนนจะลดไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจารย์เขาแพ้มานะครับ ตรงนี้อาจารย์ขึ้นเป็นอีโต้นะเมื่อกี้ ตอนนี้กลายเป็นรูปอะไรนะผมไม่รู้นะแบบนี้น่าจะเป็นซีอุยนะครับ โอ้อาจารย์ร้ายนะครับ เลือกกินเลยครับอาจารย์ <laughs> เลือกกินนะครับ โอเค สวยงามครับ อาจารย์กันไม่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ ผมกิน2ครับโอ้อาจารย์ให้กินด้วยใจดีนะครับ อาจารย์ ผมก็ใจดีด้วยนะครับอยากกินก็กินเลยครับอาจารย์ มาโอเค จบกันไปนะครับ กระดานแรกนะครับ มาดูกระดานที่2กันนะครับ มาดูว่าอาจารย์ขึ้นก่อนอาจารย์จะแก้เกมยังไงครับโอ้อาจารย์ขึ้นน่าจะเป็น5แต้มนะครับ ผมเสียบเลยครับ โอ้ไม่ใช่5แต้มนะแบบนี้ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับโอ้อาจารย์ต่อ2นะครับ อาจารย์ทำลายหลักฐานก่อนนะครับต่อแบบนี้ ผมก็ต่อด้วยสิครับ รอให้เสียเปรียบได้ไง อาจารย์ขึ้นไปคานอยู่เลข16อย่างนี้ผมไม่ไว้หรอก เดินยากนะครับโอเค ทีนี้ก็ต่อนะครับ ต่อมาต่อกลับครับไม่โกงครับ มาดูอาจารย์จะแก้เกมยังไงครับอาจารย์ขึ้นตรงนี้ผมขึ้นแล้ว ไม่รออาจารย์นะครับ <laughs> กินครับ กินอีกครับ <laughs> โอ้อาจารย์ไม่น่าจะทันแล้วนะครับ ตอนนี้ วนไปวนมาก่อนครับ ลูกนี้ วนไปวนมาก่อนครับ ขึ้นต่ออาจารย์ไม่ให้อาจารย์หลบครับ จริงๆต่อได้นี่หว่าเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับ ยังไงเราก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็ยอมแพ้ไปนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ดูเป็นแนวได้นะครับ